สวัสดีทุกท่านนะฮะนี่ก็อยู่กับรายการ Ambition Gamer Studio เอ้ย TV นะฮะผู้ผิด ก็อยู่กับเกม Kingdom Hearts 2 นั่นเองกับ part ที่ 4 กันแล้วนะครับผม หลังจากที่มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้นะฮะ ก็มาติดตามต่อไปกันดีกว่าว่า ต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้น ไปเบยไปเบยเต็มไปหมดเบย โอเคเราก็ต้องไป สถานีรถไฟนะครับผม บ๊ายบายสวัสดี <laughs> เตือนเตือนเตือน
The time has come. Our hunt for the Seven Wonders begins. Whoa. Find new rumors already?
Nothing on Market Street.
Ready?
You twerps aren't gonna scoop us. We're going to the terrace with you.
Hayner, it's not a race.
เป็นหนึ่งดอก
Well, it is now.
<laughs> ไปจะเชิบเลย มึง
Come on, we can all go.
วิ่งไปเบล ตอนนี้แล้วก็อยู่ณรถไฟนะฮะ รถไฟแห่งนี้น่าจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ อะไรกันนี่ กูไม่มี ควักกันควักกัน ไม่มี ก็โดนขโมยไปแล้วไง ชอบทำหายนะ เป็นเด็กมีปัญหานะ <laughs> เศร้าเลยมึง เย็บตูดพี่อีก เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เย็บตูด ไม่ทำเงี้ย ถึงแล้ว
Olette, hurry!
ให้รีบ ไอ้อ้วนเดิน เขาบอกให้รีบ อ้วนเดิน นะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริง ณ ตอนนี้เราก็อยู่ซันเซนซิตี้
Huh.
ไอ้ซัน เซนสเตชัน
Aren't these the steps you talked about? The ones that count different going up and down?
Actually, it's the stupidest thing ever, but...
What?
Rai's the one who counted. He's like, every time I count, it's different. You know?
<laughs>
เอา frame rate ตกอีก
So, he just counted wrong?
Hey, no worries.
ตีไหมวะเรา โอเค เดี๋ยวนี่ก็เป็นตัวแผนที่ให้เรานะฮะ เราต้องทำในช่องติ๊กถูกเนี่ยให้หมดทั้งหมด4ให้ครบ4นะฮะ ปริศนาทั้ง4เมืองนี้อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ โอเคเรามาเริ่มจากไหนดีเอ่ย โอเค แล้วก็มาเริ่มจาก เฮ้ยเย็ดแค่ อะไรนั่น ได้อะไรวะ Potion โอเคแล้วก็ต้อง เฮ้ยมีกล่องอยู่หนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวต้องกระโดดไป เยสโดดไปได้ละ มีอะไรเอ่ย ริงแหวน อะไรเนี่ย แหวน ใส่แหวน บวกอะไรกูไม่รู้แหละกูใส่ไว้ก่อน มีการ์ดด้วย โอเค ใส่ของครบแล้ว เราต้องไปซอกนี้ก่อนนะฮะ มันอาจจะเกิดมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ อะไรกันนี่ เยอะเยอะ มีบอลโผล่มาจากผนังนะฮะ เราต้องตีกลับเราต้องตีกลับไป หรือจะหลบก็ได้ อย่างนี้นะฮะ อุ้ย จบ เยอะอ้วนงงบอลมาจากไหน อ้วนชอบมาเสือกนะ จ้ะรู้ละคือ โอเคเราก็ ไปไหนต่อดี รู้แล้วกันตามมา ไหนดีวะเดี๋ยว เหมือนมีทางไปนี่ไงว่าแล้ว โย่ลุง เข้าไป ต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแน่นอน วิวี มันทำอะไรอยู่ตรงนี้เธอ อ้าววิวี วิวีมี3ร่างเลย เรามีร่างเดียวเราทำไงดี ต้องสู้กับมัน ทั้ง3เดี๋ยวมันหัวเราะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียอุ้ยชิบหายละว่าแล้วเฮีย ถึงตากูละ เฮ้ยไม่มีหลายร่างยังวะ อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย มีหลายร่างไม่ใช่ร่างเดียว อ่ะจบแล้ว ง่ายดายมากนะ โอเค แล้วก็จัดการกับวีวีนะฮะเป็นปริศนาอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ล็อกซัสสงสัยอีกเหมือนกันนะ What is it ล็อกซัส ล็อกซัสงงนะ วีวีพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ที่แท้จริงแล้ววีวี วีเป็นอะไร วีวีเป็นไอตัวกระเทยไปแล้วนะ โอเค เรา กี่จุดละเหลือ2จุดนะโอเคโอเค ขับคีย์บอร์ดไปดีกว่า โอเคเราก็ต้อง อีก2จุดปริศนา ปริศนา อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงน้ำพุถุยน้ำตก อะไรกันนี่ โคเดวะ อยู่ดีก็มีเงามานะ กลายเป็นเงามืดซะแล้ว เราต้องสู้กับตัวเองเย็ดเค ทำไงดีฮะ ง่ายๆฮะสู้ตัวเอง หรือมาโจมตีใส่ หนี เฮ้ยเชี่ยมันบล็อก มันกาดได้เหรอกาดได้เหรอ <laughs> รอจังหวะ เกมนี้มันต้องเล่นรอจังหวะนะ นี่ไงเฮ้ยเชี่ย นี่ไง เล่นหลัง มันต้องพุ่งกูมาแน่นอนเลย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย ยังไงกูก็ชนะวะ อ้าวนอนเฉยอ้าวก็ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ มันเสือกนอนอีกอ๋อ ล็อกสัต นี่มายุ่งกูอีกแล้ว เป็นอะไรกับชีวิตกูเนี้ย <laughs> เป็นอะไรกับชีวิตกู You alright? โอเค ไอ้อ้วนเดินไปละบิดตุดเดินหน้าไปละ โอ้เธอหมี เย้ย โอเค เรามาดูกัน ว่าเหลืออีกหนึ่งปริศนา หนึ่งจุดนะฮะ ง่ายๆเลยก็คือ มีอยู่ทางเดียวเดี๋ยว เยสถ้า ไม่ผ่านตรงนี้ไม่รู้นะเนี่ย โอ้เยสได้ถงใหญ่ ได้ถ้วยใหญ่ด้วยนะ เพิ่มเลือด งึม <coughs> ไหนดูดิ ตรงนี้แหละน่าจะถูกแล้วแหละ ต้องทำเด็กๆไม่รู้เรื่อง ถังขยะ 1 ถึง 3 ใบ แล้วก็มีถุงตรงกลางมันน่าสงสัยเนี่ย เอาลองดู มีอะไรเกิดขึ้น โกเดวา ซ้ายขวาไม่มีใคร เย้ย เด้งนี้ด้วย โอเค ทำไงล่ะคราวนี้ ให้สต็อปไอ้ถุงนั่นนะฮะ ให้หยุดมัน โดยการกระโดด กระโดด ผ่าน เยอะอุ้ยไม่ผ่านก็เป็นอย่างเงี้ย ต้องไปต่ออีกเวรกรรม คือตัวอะไรกัน ต้องจับให้ได้ เยอะ เออ อ่าฮะ ไอ้ยะ จับได้แล้ว เย้ เป็นหมาเฉยเบย มาไปละ นี่มันอะไรกันนี่เมืองนี้ นั่นหมาเป็นไอ้เหี้ยตุ๊ดผีตุ๊ดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ <laughs> น่าเกลียดจริงๆเหมือนหนอนเลย ล็อก ซัดไม่ค่อยสบายใจนะ
You know, that last wonder wasn't exactly wonderful.
I understand. Say no more.
เสียงกระตุก
But this next one's gonna be really great. Wonder number 6.
We got another lead.
The Ghost Train Mystery.
Everybody knows about wonder number 6.
Yeah, well, I didn't. Did you find out where the train runs?
You can see it from Sunset Hill.
เมืองนี้นี่มันอะไรกันนี่ ไอ้ยาชิชาเฮ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เมืองนี้ก็อะไรแปลกๆไม่รู้เข้ามาเยอะแยะนะฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับผม ArtHorror ครับ หาปุ่ม F9 ไม่เจอ อ่ะ เจอละ บ๊ายบาย